เช้าวันนี้เนี่ยเมื่อประมาณชั่วโมงครึ่งเพจ Facebook ของสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีก็เลยโพสต์นะบอกว่าแจ้งด่วนฮะชะลอการเปลี่ยนสูตรวัคซีนกลับไปสู่เดิมครับกลับไปสู่เดิมหมายความว่าวันนี้ที่ใครมีคิว และติ้งต่างว่าไม่ได้สละคิวเพราะว่าหลายคนก็รู้สึกไม่มั่นใจในเข็มแรกที่เป็นซีโนแวคและเข็ม2เป็นแอสตราตามสูตรไขว้ก็เลยตัดสินใจคืนคิวนึกออกไหมฮะทีนี้กลายเป็นว่าวันนี้ไม่เอาละวันนี้รื้อใหม่กลับไปเป็นสูตรเดิมก็คือสูตรไม่ไขว้ เข็มแรกก็เป็นแอสตราเข็ม2ก็เป็นแอสตราย้ำว่าณนาทีนี้ที่ผมพูดอยู่นะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
ถามท่านผู้ชมครับนะฮะถามท่านผู้ชมเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะเรื่องของการฉีดวัคซีนไขว้เนี่ยกลายเป็นประเด็นที่ร้อนแรงกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับแล้วก็ที่ดูแบบว่าจะพร้อมและพร้อมแบบต้องใช้คำว่าพร้อมล้ำหน้าเลยนะฮะ <laughs> ต้องใช้คำนี้เลยนะฮะก็คือสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีนะครับจำกันได้ไหมครับเมื่อวานเนี่ยนะ Facebook ของสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีเนี่ยประกาศให้คนที่จะมีคิวฉีดในวันนี้เนี่ยนะครับให้รับทราบและรับรู้ว่าจะเป็นการฉีดสูตรไขว้นี่คือการประกาศเมื่อวาน เพราะว่าที่ประชุมของกระทรวงสาธารณสุขโดยคุณอนุทินชาญวีรกูลกับคณะหมอทั้งหมดนะเขาออกมาประกาศแล้วว่าให้เริ่มได้ทันทีหรือแม้แต่ถ้าต่างจังหวัดไหนพร้อมก็อยู่ในดุลยพินิจของ อะไรฮะสาธารณสุขจังหวัดนั้นๆซึ่งปรากฏว่านนท์ก็พร้อมล้ำหน้ามาเลยฮะนนท์พร้อมล้ำหน้าก็ประกาศเมื่อวานคำว่าประกาศเมื่อวานก็หมายความว่าวันนี้นะถ้ายึดถือประกาศเมื่อวานซึ่งยังไม่เจอโรคเบรกนี่นะฮะก็วันนี้ใครไปก็จะต้องฉีดอะไรครับซิโนแวคเข็ม1ซึ่งจากเดิมคุณจะเป็นเข็ม1อะไรฮะ astrazeneca แต่ปรากฏว่าหลังจากเมื่อวานนี้นะการประชุมคณะรัฐมนตรีและนายกก็พูดเรื่องนี้เอาคลิปขององค์การอนามัยโลกมาเปิดแล้วก็เบรกและในที่สุดนายกบอกกลับไปทบทวนดูนะครับก็เลยกลายเป็นมาว่า เช้าวันนี้เนี่ยเมื่อประมาณชั่วโมงครึ่งเพจ Facebook ของสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีก็เลยโพสต์นะบอกว่าแจ้งด่วนฮะชะลอการเปลี่ยนสูตรวัคซีนกลับไปสู่เดิมครับกลับไปสู่เดิมหมายความว่าวันนี้ที่ใครมีคิว และติ้งต่างว่าไม่ได้สละคิวเพราะว่าหลายคนก็รู้สึกไม่มั่นใจในเข็มแรกที่เป็นซีโนแวคและเข็ม2เป็นแอสตราตามสูตรไขว้ก็เลยตัดสินใจคืนคิวนึกออกไหมฮะทีนี้กลายเป็นว่าวันนี้ไม่เอาละวันนี้รื้อใหม่กลับไปเป็นสูตรเดิมก็คือสูตรไม่ไขว้ เข็มแรกก็เป็นแอสตราเข็ม2ก็เป็นแอสตราย้ำว่าณนาทีนี้ที่ผมพูดอยู่นะครับดังนั้นแล้วความกังวลกับความสับสนและความรู้สึกว่าอารมณ์เสียสูญเสียมันเกิดขึ้นทันที กลายเป็นว่าคนที่ตัดสินใจสละสิทธิ์เมื่อวานเพราะเขารู้ว่าวันนี้เป็นคิวเขาซึ่งต้องฉีดสูตรเข็มสูตรไขว้ เป็นเพราะว่าเขากลัวและเขาไม่มั่นใจในเข็มแรกกลายมาเป็นซิโนแวคทั้งนั้นที่เขาควรจะฉีดแอสตราสละคิวไปแล้วทำยังไงล่ะครับท่านผู้ชมครับนาทีนี้จะกลับไปเอาคิวเดิมได้หรือไม่นะฮะนึกออกไหมครับท่านผู้ชมครับนี่คือสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับนนทบุรีเรียกว่าพร้อมล้ำหน้านะครับพร้อมล้ำหน้ามากๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นถามท่านผู้ชมครับว่าอ่ะไหนๆก็ไหนๆก็ คุยข่าวนี้กันไปเลยนะแจ้งให้เขาทราบนะหลายคนที่ตอนนี้ถ้าใครติดตามผมอยู่แถวนนทบุรีก็ขอให้รับทราบเลยนะครับว่าเนี่ยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีแจ้งด่วนนะด่วนมาชั่วโมงครึ่งเมื่อกี้เนี่ยนะฮะนะบอกว่า ตามมติและข้อสั่งการของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อแห่งชาติเมื่อ 12 กรกฎาคมนะบอกให้ปรับสูตรไปเป็นสูตรฉีดไขว้เข็ม 1 ซิโนแวคเข็ม 2 แอสตรานะฮะแต่นะฮะเนื่องจากมีการทบทวนแนวทางปฏิบัติให้เหมาะสมเพราะฉะนั้นก็เลยเห็นควรให้ชะลอสูตรไขว้ออกไปก่อนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาแถลงวันนี้ด่วนคืออะไรครับ ให้กลับไปฉีด 2 เข็มแอสตราเหมือนเดิมก็คือเข็ม 1 กับเข็ม 2 แอสตรานะฮะแล้วก็แน่นอนครับว่าเขาก็แจ้งต่อไปว่ากรณีที่ท่านไปฉีดที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะในวันนี้คือ 14 เนี่ยนะฮะก็ฉีดแอสตรา2 เข็มตามแผนเดิมฮะตามที่ท่านนัดหมายฉีดตามปกตินะฮะหากท่านที่รับการนัดหมายไม่ได้มารับการฉีดในวัคซีนวันนี้ลำดับคิวหรือสิทธิ์ในรอบนี้ก็ยังคงเก็บไว้ไม่ให้ยกเลิกก็ยังถือว่ามีข้อพออลุ่มอล่วยอยู่นะครับแล้วต่อมาฮะกรณีที่30ฉีดที่เหลือดำเนินตามแนวทางแผนเดิมนะฮะก็คือใครอยู่ใกล้หอประชุมวัดไซใหญ่ได้คิวที่นั่นฉีดซิโนแวค 2,000 คนต่อวันนะครับเวสเกตนะครับฉีด AstraZeneca 7,000 คนในวันศุกร์ที่ 16 นะฮะแล้วก็ MCC Hall The Mall งามวงศ์วานฉีดซิโนแวค 6,000 นะฮะอย่างนี้เป็นต้นนั้นนี่ก็คือการเบรกอย่างชนิดที่หัวทิ่มจริงๆยิ่งกว่าดิสเบรกอีกนะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นถามท่านผู้ชมครับว่า <laughs> ถามเลยครับนี่คือคำถามแรกนะครับ คุณผู้ชมเนี่ยกล้าฉีดวัคซีนสูตรไขว้ไหมฮะ กล้าหรือไม่กล้า ส่งมาเข้ามาเลยครับท่านผู้ชมครับนี่คือคุยกับบัญชานะฮะที่ฟังกันเราอยู่ตรงนี้กดไลค์กด Follow กดแชร์กันแล้วหรือยังเข้ามากันตั้งแต่ตอนประมาณ 11 โมงเนี่ยนะครับคำถามของเราเริ่มต้นกับคำถามแรกกันแล้วนะครับท่านผู้ชมกล้าหรือไม่กล้าถูกฉีดวัคซีนสูตรไขว้เข็ม 1 ซิโนแวคเข็ม 2 แอสตรากล้าหรือไม่กล้าครับส่งเข้ามานะฮะท่านผู้ชมครับนาทีนี้คือไม่ได้หมายความยกเลิกเพราะนายกบอกว่าให้กลับไปทบทวนถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นถามท่านผู้ชมครับว่ากล้าหรือไม่กล้าฉีดวัคซีนสูตรไขว้นำโดยเข็มที่1ซิโนแวค2 astrazeneca กล้าหรือไม่กล้าส่งเข้ามาครับท่านผู้ชมครับเรากำลังคุยกับบัญชากันอยู่นะครับทักทายกันแล้วก็กดไลค์กด follow กดแชร์เต็มๆนะฮะสำหรับรายการของเรานะฮะ